เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปรียธิดา สุประสงค์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาราชบุรี วันนี้ขอนำเสนอการแสดงชุดรำแม่บทเล็ก เพื่อใช้ในการพิจารณาคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาตรี สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย คณะศิลปนาฏดุริยางค์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ขอเชิญรับชมค่ะ
เทพพนม ปฐม เอยพรหม สีหน้า สอด สอยมาลา เอย ชิ้น เอย ทั้ง กวางเดินดง เอย หงบิน กิน นริน เปรียบธรรม เอย อัมภัยเอ อีก ชาตินางดอนเอ ย ขมลคลาว แขก เตา พา เอยเทียงใบ เอ ย เมฆ คลา โยนแก้วเ อยแววไว มา ยุเร ศซ้อนใน เอย อัมพร เอ